รู้ไหมครับว่าผ้าหนึ่งผืนเนี่ยมันแก้
ปวดไหล่ด้านหน้า ปวดไหล่ด้านหลัง ปวดคอ ปวดเท้าได้ด้วย เราไปดูกัน คนที่ปวดไหล่ด้านหน้านะครับ ให้จับผ้าเราก็กางออกมาใหญ่ๆอย่างนี้นิดนึงนะ แล้วก็จับยกขึ้นไปครับเออในแนวตรงนะครับ แขนตึงด้วยเออโน้มไปเรื่อยๆ นี่พอสุดแล้วเนี่ย มันจะตึงตรงนี้ นับหนึ่งถึงห้าเราก็ปล่อยทำสักห้าวิห้ายกก็ได้ครับ ส่วนถ้าเราปวดไหล่ด้านหลังนะครับ วิธีก็คือเราไม่จับกว้างแล้วนะ เราจับแคบลง พอจับเสร็จปุ๊บ โยกขึ้นไปด้านบนเฉียงๆครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตึงไหล่ด้านหลังมากเลยปีกด้วย แล้วถ้าปวดคอล่ะ ปวดคอก็ใช้ผ้าเนี่ยแหละครับคล้องไว้ที่ท้ายทอยแล้วนอนลงไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจับผ้าให้สูงประมาณนี้นะ ดึงเฉียงขึ้นไปเฉียงเฉียง หนึ่งสองสามสี่ห้าแก้ปวดคอดีมาก ปวดเท้าก็ได้เช่นกัน วิธีก็คือ เอาผ้าเนี่ยไปอยู่ตรงปลายเท้านะครับ หลังจากนั้นนอนหงายแล้วก็ดึงขึ้นมาปึ๊บนี่มันจะตึงทั้งต้นขา แล้วก็ข้อพับแล้วก็น่องแล้วก็เท้าเลยอันนี้